The Best Day ร่วมกับ ULife ในเครือ RS Group ครับ เราเปิดอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้ให้กับ dealer ที่ขายออนไลน์ครับ โดยที่เรามีสินค้าที่ตอบโจทย์หลากหลายสินค้า คุณไม่ต้องลงทุนเพิ่มเติมครับ เพราะว่าเราเป็นระบบ Dropship ซึ่งระบบ Dropship เนี่ยมาพร้อมกับโมเดลการขายในรูปแบบใหม่ที่ทำง่ายรายได้ดี และทำให้ตัวคุณเป็นแบรนด์ในโลกของออนไลน์ครับ ดังนั้นวันนี้ครับสำหรับ dealer ของ The Best Day ครับสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งโดยการที่เข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมกับวิธีการหารายได้อีกช่องทางหนึ่งครับ บอกเลยว่านี่คือโอกาสครับที่จะทำให้คุณมีสินค้าระดับ global ครับ มีสินค้าเพิ่มมากขึ้น มีโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนครับ และนอกจากนี้ครับเรายังคงมีสื่อมีคอนเทนต์มากมายครับให้คุณมาหยิบมานำไปใช้ได้ทันทีนะครับ นอกจากนี้นะครับการขายบนออนไลน์เนี่ยสิ่งที่จะทำให้คุณถือว่าเป็นไม้เด็ดในการขายคือการทำให้เราเนี่ยเป็นกูรูในด้านด้านนั้นครับ The Best Day และ ULife ครับที่จะมาร่วมกัน up skill ให้กับตัวแทนหรือว่า dealer ของเราครับบอกได้เลยว่าจะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้จริงเก่งจริง แล้วก็ทำให้คุณสามารถเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับในสังคมได้ครับดังนั้นวันนี้ถ้า dealer ของ The Best Day สนใจที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งกับความสำเร็จกับ ULife ครับ inbox เข้ามาคุยกับผมนะฮะหรือว่าทักไลน์เข้ามาคุยกับผมได้เลย เรานัดวันแล้วเรามาคุยกันครับแล้วเรามาดูว่ารูปแบบโมเดลการขายใหม่เนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ง่ายแค่ไหนครับรีบตัดสินใจนะครับแล้วสำเร็จไปด้วยกันครับ